ไปเลย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อ๋อพา
เชิญครับผม
พาจะ
ตรวจสอบตรวจสอบ
พาเขามาหามามาตรวจสอบ หามาตรวจสอบ
ฮะ
พามาตรวจสอบ
มาตรวจสอบเลย
ตรวจสอบยัง
โอ้ยคนลุงพลัง
ตรวจสอบว่ามีเหาเปล่าครับ
เจ้าเจ้าให้ เอฟ ซี เบิ่งดูเจ้าให้ เอฟ ซี
โอ้ย
เจ๊กำลังตรวจสอบครับ
หนีจากฝรั่งเศสไม่อยู่หน้าประตูอะเนาะ
โอ้ย
โอ้โห
สัญลักษณ์นี้ได้มาตอนอ่าเลิกขวดนมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นเครื่องมาจากฝรั่งเศสเลย
มา
ขึ้นเครื่องมาจากฝรั่งเศสแล้ว
ได้มาจากไหนนะ
ฮะ
มาตรงนี้เหรอ
อืม
เลิกขวดนมใหม่ๆ
อันโอ้ย
ฮะ
ไปบดยืด
อันห้อยอันห้อยอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรหรือเปล่าวะไอคลิปกับไลฟ์สดไม่เหมือนกันนะ
แอดมินแอดมินไหมา
แอดมินไหมา
บอกบอกให้ไปทำงานซุ่มให้ยังอยู่เนี่ย
แอดมินหน่อย
ฮะ
ไม่ยังป้าเป็ดบุกเงื่อน ธรรมดาเป็ดจะบุกในช่องนะแต่วันนี้มันบุกหน้าบ้านเลย
โอ้ย
เออ
โอ้ยเรื่องอีก
เรียบร้อยป้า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 
ส่งตรงมาจากฝรั่งเศสหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
เจ๊เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้เขาทำงานก่อนนะครับผมเดี๋ยวปล่อยให้เขาทำงานก่อนเจ๊ใจเย็นใจเย็น
เออ ไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ไปหาเก็บขยะเขาดีกว่าไหม
ใจเย็น เฮ้ยอย่าบอกความจริงดิเก็บท้อง
เอา หมูปลาบูดงระบาดที่นี่ เออ
เฮ้ยเราเราเบอร์ชื่อครับเราไม่ให้เห็นเจ๊
หมูปลาบูดงนะ
ครับ
หมูปลาบูดง
เนี่ยชื่อผมเลยนะเนี่ย
อันนี้
เออ
ทรงผม
เออ
ทรงผมได้มาจากนู่น
เนี่ย ทหารบกเนี่ยทหารบก
ข้าวหลาม
เออ
แต่ข้างล่างทหารน้ำ
นี่ เอา
เอาระเบิดแสงก็มี
เออ
มันต้องไปหาที่แสงก่อน
เออหาแสงก่อน
เราจะได้รู้ว่าข้างในมันมีอะไร
เออ
ทำเสียงก่อนนะฟังเสียงก่อน
เออ
บังบัง
อืม
เจ๊เราก็เนี่ย
พี่บ่า <laughs> มันมันใกล้เต็มดวงอะเด้
เออเนี่ยใกล้จะเต็มดวงก็สติสตังก็เริ่มจะกลับมาแล้วผม
ใกล้ออกพรรษาแล้ว
เริ่มจะกลับมา
เดี๋ยวเราเราต้องตรวจสอบก่อนนะ
เออเอา
เฮ้ยระเบิดปะวะ
<laughs> เฮ้ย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 
มันมีเสียงอ่ะ มีเสียงระเบิดหรือเปล่านะ
พ่อ ข้างนอกของพ่อเราอะจับดูดิ
เฮ้ยมันมันมันมีเสียงนะมัน
เอาเดี๋ยวจับดูดิ จับดูดิอะไรลูก <laughs>
ยังไง เบาไหมลูกเบาไหม
อันนี้
อะไรลูก
อันนี้น่าจะเป็นเสื้ออันเนี้ย
ให้เดาให้เดาในกล่องเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ให้น้องให้น้องเดาเลย
แกะดู
เอาอันนี้น่าจะเป็นเสื้อ
เอออันนี้น่าจะเสือ
ใครเนี่ย
มันไม่ได้ เอฟ ซี ครับคือเนี่ยพระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงแล้ว พระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงแล้ว
อาการมันก็จะเป็นอย่างนี้ใกล้วันพระแล้ว ใกล้วันพระใกล้ออกพรรษาแล้วเริ่มออกมาแล้วเริ่มออกอาละวาดแล้วลูก เออ
พูดอะไรก็ให้ดูหน่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปปิดเพลงไปปิดเพลง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พบนครบาดาลสวงสวรรค์ วิมานนาคา มหาราชราชา องค์นาคา เทพบดี
<laughs>
องค์ปฐมแห่งมวลนาคนาคา พญา อนันตนาคราชนบอภิวาทมหาราชราชา ทรงพระบุญญา ด้วยพระบารมี พระนางอุสานันตาวดีเทวีทรงงามนาชีสีชายาเอกอนันต์ วันท่าไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาลลูกหลานโยสาธุการพระผู้ทรงญาณ ด้วยพระบารมี องค์พญา นาคมุนจาลิน นาคนาชิน แห่งวังนาคา ทรงหักษา พระศาสนาแห่งองค์สัมมาสามนาโคดม สง่าสม ด้วยพระบุญญา พุทธา บูชามหานาคนาคี พระนางเทวีเสนานทนก พบนาคภูมิแห่งวังบาดาล ตำนานองค์ผู้ผู้ชงลาอองค์ทรงพระเมตตา ทรงบนยาทานบารมีถ้าองค์ทรงสีเดชวิธีป้องมาร พระนางทองคำสีปางตาลทรงงามประการได้เล่าขานสืบมา องค์